นัดหมดกล้องหรือยัง
ถ่ายแล้ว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  นี่ทำอะไรกัน
ตาตาเฝ้าแล้วตา ตาตังมาจอดรถมาเร็ว
ไม่ต้องก็ขอขอโทษเหมือนกันนะ
ตาตังจอดรถ
จอดรถไว้
แล้วก็มาช่วยยายเนี่ย
ตรงนี้แหละ
อ้าว โอ้จะเป็นถิ่นตัวถิ่นตัวเด่นนะ จอดที่ดีนี่ไม่ยังน่ะ
ระวังโดนกล้องยายขยับมานับ
เตะทิ้งหัวป้าผลยาย
ไปจอดแอบ
ตัง
เตะทิ้งหัวป้าเลย
น่ารักเลย
เอาหมอนมาไปจอดตั้งกล้องไว้แล้ว
มาพี่ แอบแอบ
นัดดูด้วยพ่อขยับกล้องแล้วนะ
โอ้
โอ้โหโอ้โห อ่ะได้แล้ว
ระวังหมดเด้อหมดแดงเด้อ
แม่ไปไหน
<laughs>
เอาเห็ดมานำ เสียงดัง
คือตัว แล้วก็ยังแปด
ถามเดียวเลยบ่
เออ
ถามเนาะ เออตลาดตลาดอยู่
เด้อมาเด้อ
เด้อมาเด้อ
เอาบ้านตอนนี้เออ
หัวจอดกันเลย
เดี๋ยวนี้ก็พ่อ เดี๋ยวนี้ก็พ่อแล้ว
ได้ได้จักรอบแล้วจ้า
นี่ก็ที่ใต้แบบนี้นะ
เป็นบ้านของ หนูน่ะสิ
ลูกหลานผู้เด้อมาเจ้าวันจังถาม
โอ้ยไม่
มาเด้อพี่น้องเอ้ย
นั่ง
โอ้ยมา
โอ้ ป่ามาแต่บ้าน คำค้อน
นี่แหละแม่ก็ว่าอยู่นี่แหละ
พุทธาน้ำ
ยายจอยจะเพื่อหันดักในกล่องพวกแม่แท้
ป้าเฮ็ดดักเด้อว่าอ้วน
หันหน้าตัวใส่กล่องหันดักใส่กล่อง
จักแล้วบ่เห็นเนาะ
บอก
เห็นไหมเห็นไหม
เห็น
เห็นเห็น
เงินทอง ทอง
มาใส่ของมาหลายตัว
หลายเอามาเบิด
เนี่ยไม่ใส่หยา
ไม่เห็นตามเลย มาพูดให้ลูกให้หลานเออแนวบ่มามันแนวทุกแนวยาก
เออยอมมาเด้อ
ยาก
แนวยากเอา
เออบ่มา
ด้วยแนวกับ
บ่มา
แนวให้ลูกให้หลานอยู่ดีมีแห้งให้เราไปด้วย
แนว แนวตัว
เด้อสุขภาพแข็งแรงเออลูกหลาน
นั่นเลี้ยงตัวเนาะ
เออแล้วขอเชิญเด้อมีพระพามบาทเอา
ไว้เนี่ยนี่คือดิ
เออใส่ซื้อมาหรอบ่
คือเย็นเนาะ เนี่ยหลังนี่คือว่าเท่ากับคุณกับคุณมันคนเนี้ย เออน่ะปันในนี่คือว่าเท่าบุญคงนี่เนาะ เออขาของคือว่าเท่าของขา เรียกขึ้นคือว่าเท่าบุญเย็น เนาะ เออป่าเส้นนี่คือว่าเท่าตัดคือ เออดังแต่โยกคือนี่คือว่าเท่าอลำเอออละไมโอ เท่าบุญแสง เออฝาละแนงคือว่าเท่าอละไม อกไก่นี่คือว่าเท่าบุญผมปั่นล่มคือว่าเท่าลาบุญหนาเถอะนี่
โอ้ยซื้องาม
เออหลังคาคือว่าเท่าผมป้องนาง
ไปเล่นก่อน
ตั้งคือว่าเท่าบุญใสว่าเท่า
เล่นเดี๋ยวมาทำเรื่องเงิน
เออพวกเขานี่คือว่าเท่าบุญจำอ่าง
โอ้จะเป็นลงน้ำ
เออสร้างขึ้นแล้วงามดีองตองบุญมั่นผลเยิน นอนกลางคืนสิฝันดีนี่สุขนอนกลางเว้นสิบ่มีลูกมาเบียดเบียน นี่ล่ะเฮียนพระอินทร์เพิ่นแกงเป็นแดงๆมาให้เป็นมูล ให้ได้อยู่คำพูนมุ่นมังรถล่างจากขาของใส่เขียนขุนเต่าเปียกมุ่นเต็มจางเต็มเหล้าออกมาเลี้ยงเจ้าอยู่ซูมกินเย็นเพราะก็สิบ่เห็นในบ้านเว้นก็สิบ่มาใกล้
บ่มาใกล้เลย
มีแต่ได้กับได้มีแต่ดีกับดีผู้เจ้าต้องหลงท่องคำลำคาวาสนาทรงให้มีเงินใจ บ่ขาดถุงเนี่ยบาทนี่เนาะว่าจังไดหมู่เพิ่นเพิ่นอนุญาตได้เพิ่นเด้
อนุญาตเด้อ
โย โย
บ้านบ้านเย็น
ว่าขึ้นไปแล้ว
เชิญเจ้าภาพข้าว
ไป
ตามจังนี้เอ้ยไป
แม่หลัง
มันกูไม่ได้นี่ล่ะ
ผู้หา
ไป
หนึ่งสี่เก้า
หนึ่งสี่เก้า
เราไปกลับตัวเลขแล้วนะ
เป็นสิเก้าหรอกพี่น้องว่ามัน
เออ
สี่เก้า
มีจะก้นของลูกตัว นิ้วผู้ใหญ่
เดี๋ยวตัดลงตัดลงทำเป็นช็อตทำเป็นไฮไลท์นะคะ ทำเป็นไฮไลท์ให้พี่น้องได้ดูภายหลังนะคะ เป็นไฮไลท์ไว้เนาะจีเดี๋ยวตัดไฮไลท์จะ
สบายเบิดเนี่ย เจ้
สอง
ใจมีเสียใจ
เอามันพินไปใส่ละ ใส่แล้วนางอยู่ใส่
เออ มาเด้อแม่ขั้วอีเด้อแม่ขั้ว มาเด้อมา อ่าอ้อมเขาอ้อมขวนเนี่ย เจ้าของบ้านมาอ้อมเขาอ้อมขวนให้ลูกหลานเดี๋ยวนี้เวลาก็พอดีกับหมู่บ้านพอดีเนาะ เออ
เดี๋ยวขออนุญาตลงไปเป็นแนวนอนนะคะ
พอดีด้วย เพื่อขาแล้วมา
ลงเป็นแนวนอนดีกว่า ภาพมันบ่กว้าง
เออมากินเหล้า
มา
ต้องลง
กินยา
ลงใหม่เพราะว่า
โอ้มาแล้วบอก ตาพอดีแล้วมันใกล้มันใกล้เนาะ
เฮ็ดจั่งใดจั่งสิหันขวดเหล้าเอาตามันเข้าไปข้างในได้ไปแหมไอ้
เออ กินกินตะวันก็กินเด้อ
บ่ได้เดะนี่
เออกินข้าวไก่
เราเขามาตั้งแล้วบัดที่นี่
บ่นี่นี่เราไปแล้ว
เที่ยงได้เลย
สี่สิบดีกรีพร้อม งานเขา
เขาเขาเด้น่ะ
หันหน้าอวยไป
ถ่ายฟรีเดะนั่น
ถ่ายบ่ได้หยังจะได้นั่นโลโก้ขึ้นแล้ว
ไปก่อน
มาแม่ละมามามา ตั้งแนวนอนจักบาทนี่มาขอถือให้
บ่บ่ทันได้ถ่ายบ่ทันได้ถ่าย
ตั้งแนวนอนจักบาท เครื่องก็ฮ้อนวืดวืดได้จักสิบนาทีก็เอาดู